นี่แจ่วอยู่ข้างหลังเลยพี่น้องนะ เอา ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพบกับผมอิแอบแซบนะครับ มากับบรรยากาศมื้อนี้อยู่หลังบ้านพี่น้อง ไปข้างนอกบ่ได้ครับลมแฮง แต่กินอยู่หลังบ้านก็สิมีเสียงรถแล่นนี่นะพี่น้องบ้านติดถนนครับกลับมาครับแม่บ้านคือเก่าครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ได้หยังกินมื้อนี้
มื้อนี้ต้ม ลิ้นหมูใส่
เป็นชุดหมูรวมเนาะ
ชุดหมู
เป็นอันนี้หูหมูพี่น้องหูหมูกระเพาะนะครับกระเพาะใส่แล้วก็ลิ้นพี่น้องมากินกับแจ่วนี่นะพี่น้องนะอันนี้เป็นแจ่วพริกพริกสดเนาะ
นี่ตั้งใส่ พริกสด
พริกสดปรุงสมๆผมใส่ปลาแดกเองครับเพิ่นปรุงแล้วแต่ผมอยากกินใส่ปลาแดกนะครับ ผักแก้มก็จะมีต้นหอมผักชีเนาะ
ผักชีแตงกวา
บักแตงบักถั่ว
ถั่ว
แล้วก็มีนี่แหละยำกรอบๆเป็นคะน้าเนาะคะน้าสด
คะน้า คะน้าปลูกเอง
ครับแล้วก็
มาบ้านปลูก
ข้าวเหนียวครับพี่น้อง ครับแต่ก่อนที่แซ่บก็ขออนุญาตพี่น้องแก่ข้าวนี่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันนะครับแก่เพราะกินข้าวแซ่บซื่อๆดอก กะถ้าพี่น้องเข้ามารับชมแล้วครับท่านใดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ แก่ข้าวแล้วกินหยังก็แซ่บแม่บ้านมันก็สิแก่นำอยู่ดอกเห็นพี่น้องขอมานะครับ เอา
อ๋อ
พอเป็นกระใส พอเป็นกระใส เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนั้นเพิ่นว่าแก้ได้แก้ได้มื้อนี้เพิ่นสิบ่เอานะ
มื้อนี้บ่พร้อม
อืมเอาลุยเลย โอ้โหวันนี้พี่น้องเอา บ่ได้หั่นมาให้พี่น้องเบิ่ง
บ่ลิ้นบ่
ว่ามาหั่นจังซี่มันสิได้อรรถรสนะพี่น้องเนาะ เอาอันนี้ผมเอา โคนหัวให้ เบียบาทก่อนนี่เอา ผมก็สิจัดแบบนี้ดอกนะเอา นี่ มาพี่น้องมาครับแซ่บนำกันเลยลุยๆ นี่แจ่วอยู่ข้างหลังเลยพี่น้องนะ เอา อื้อหือ แซ่บ แซ่บเลยเนาะ
น้ำจิ้มแซ่บ
อืม เลยปรุง
ปรุงเอง
อืม
แซ่บเอง
อืม กระเพาะพี่น้อง เนาะเอาพริกตั้งนี่กันเลยมั้ง โอ้แดด แดดเริ่มมาแล้วพี่น้อง กระเพาะนุ่มๆพี่น้องเด้อ เป็นหมูรวมนะพี่น้อง มีหลากหลายเอามามื้อนี้เอามาจัดเต็มเลย อืม สิกินทุกอย่างให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อ แต่กระเพาะนี่แซ่บ อย่างที่บอกล่ะพี่น้อง มันก็จะมีเสียงรถเสียงคนเสียงหยังเว้าอยู่ในบ้านอืม อืม แต่แดดนี่มันสิส่องอยู่พี่น้องเบิ่ง <laughs> แดดอะไรล่ะ มันหนาวเนาะเมื่อกี้คือฝนที่ตก แดดมันบด
ลงเม็ดจักหน่อย
อืม พอถ่ายปั๊บแดดจ้าเลยพี่น้อง ยับบ่ทันล่ะ อืม อืมแดดนะ แดดมันบ่ฮู้เนาะ อืม
นี่ก็บ่
อืม บ่จับเลย จับมั้ย จับบ่ มักกระเพาะเด้อพี่น้องเด้อ เอาผมเข้าห้องของซื่อๆดอกแต่ผมสิใส่กับนี่ล่ะ หลักๆเลย โอ้กระเพาะ แซ่บแหมนุ่ม ผมได้แบบเปื่อยแบบยำง่ายๆ อืม ผักชีนี่เพิ่นปลูกเองเลยพี่น้อง พี่เพิ่นปลูกเพิ่นเอามาให้ อืม ต้นใหญ่ๆ เสียงย้อนบ่เนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม ใส่กับเปื่อยๆ
ทางนี้บ่
ยังเอากัน เดี๋ยวลุยทางนี้กัน จับเลย มีหลากหลายจริงๆมันก็สิเลือกได้พี่น้อง อืม อยู่ในบ้านมันก็เจ้าถิ่นก็สิหลายแหน่เนาะ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ถ้ามันบินมาให้รบกวน ห้ามบ่ได้แหมพี่น้อง อืม แล้วพอนี่ก็แซ่บ
เหนียวบ่
ๆบ่
อืม
จะตัดเอา อืม โอ้กินผักเก่งเนาะ <laughs>
ไม่รส
โอ้แซ่บเลยพี่น้อง มาเด้อครับเด้อมา อืม มึง ดึงได้เลยพี่น้องเปื่อยๆ ออกไปนอกคงบ่ได้มันลมเนาะ มื้อเช้ามันมีฝนลงไง อืม <laughs> เพิ่นสิออกไปข้างนอกพี่น้องอาจจะมีเสียงดังแหน่เด้อ แซ่บบ่ แซ่บแจ่วหรือแซ่บหมู
ทั้งหมูทั้งแจ่วมื้อนี้หิว
อ๋อมื้อนี้หิว หิวก็ลองกินคำใหญ่ๆมั้งน่ะ เอาเลยคำใหญ่ๆเลย อืม มึงไข่มันพี่น้อง แป๊บเดียวเลย อากาศมันเย็นนะพี่น้องเนาะ โอ้มึงแดดนะ ชัดบ่น้อพี่น้อง ตอนแรกตั้งกล้องเนี่ย แดดบ่มีเลยพี่น้อง อืม มองว่ามันสิ ย้อนแสงให้พี่น้องรำคาญบ่เนาะ เอาเอาเข้าไว้บ่ กระเพาะแซ่บๆ อื้อหือ อืมใส่เขาเลย ผมยังน้อยอยู่ได้ใส่ แล้วจะว่าบ่บอก
เอาไหม
ใส่อ่อนใส่ผม ก็จะมีใส่หวาน ใส่อ่อนแค่ ตัวนี้ยิบผิดว่าไปเจอใส่หวาน จริงๆใส่ขมผัดเอื่นซื้อว่าใส่หวานนะในป่ายมันแม่พี่น้อง <laughs> คนละใส่หวานมานะ ซื้อมากินยังไงบ่หวานจักเสีย <laughs> ว่าแต่แจ่วเป็นเดือดแสบเลย หิวข้าวนะ อืม อืม หิวก็กินให้อิ่ม ท้องท้องกัน หมาก็หลายหลายเลยพี่น้องในหมู่บ้าน พวกเขาเดียนมันขึ้นไทยแล้วแมว ต้มมันห่อนให้พี่น้อง กินหูตัวกัน การในบ้านในเมืองลมพี่น้องลมพัด เอาเหรียญมาลองนะ <laughs> ว่า
ใหญ่ครับ
ว่าเราใหญ่ใหญ่ที่ อากาศมันหนาว ลมบ่พ่อ อืม ไข่ไหม เอา
เห็นไหม
อืม อ่ะแจ้งนะ เอา อืม ไขมันออกเอาแค่ใส่ อื้อหือ อืมบางทีมันจับนะ ไอ้ตรงโคนมันน่ะของ ลิ้นน่ะ
เอาแบบ
เอาเลย กำลังแสบใส่อยู่ แสบใส่บ่แม่นแสบใส่เด้พี่น้อง
เอ้ย
เออแสงมันย้อนแฮงแหม ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ปรับบ่ทันล่ะ เพิ่นอยากแสงจ้ามันก็จ้ามาเลย ตอนแรกคิดว่านั่งหม้องมุมที่บ่มีแสงเลยเด้อพี่น้อง ว่าพอดีแล้วบ่มีแดด อืม ลงไง อืมเอา เดี๋ยวกินให้เพิ่นเบิ่งทำนี้ก่อน นะครับ คือว่าแสงมันสิบ่ปานใด แต่ว่าแซ่บเนาะ
แซ่บมื้อนี้แซ่บ
แต่เปื่อยๆมันก็สิยำง่ายเนาะ แซ่บเลยพี่น้องอาจจะมีเสียงรบกวนมีเสียง นั่นเสียงนี่แหน่เด้อพี่น้องเด้อมันอยู่ในหมู่บ้านเนาะ ก็มีติดบ้านก็ติดถนนแหน่ก็สิมีเสียงรถ
ช่วงนี้ก็รถขนดินจ้ะรถขนดินหลาย
แต่มันก็บ่ได้เฮ็ดให้อรรถรสของอาหารเสียดอกแซ่บคือเก่า ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาแซ่บ แซ่บแซ่บแม่นหยัง
ต้มสารพัด ต้มลิ้น
สารพัดนี่คือแม่นหยังสารพัด
มีทั้งไส้มีทั้งหมู
อ๋อ
ได้กินครบชุดเลยจ้ะหมูเกือบหมดโต
นึกว่าจะเป็นชื่ออาหารชนิดหนึ่งสารพัด
บ่บ่มีแต่บ่มีแต่ขา
ขามันบ่มีหมูมันเลยตาย ครับแซ่บอีหลีมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ กะพี่น้องสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับว่า ต้องปรับปรุงไม่หยังแก้ไขไม่หยังนะพี่น้องเนาะรับฟังทุกคอมเมนต์นะครับ กะพยายามไล่ตอบคอมเมนต์อยู่นะครับช่วงนี้ก็มันมีงานหลายเนาะ
ค่ะ มีงาน
มี หลายหลายงานพี่น้องจักสิอธิบายยังไงเนาะกะถ้าตอบช้าแหน่ก็อย่าว่ากันนะพี่น้องนะ กะสิตอบให้ครบทุกคอมเมนต์นะครับ ก็คือเก่าก็ฝากพี่น้องนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถ้าเขามารับชมแล้วเพราะในคนไหนกับคนไหนเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องนะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ